你好สวัสดีครับ เด็กๆชั้นป.2 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับเราชื่อนัทเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วทั้ง 3 ตอนนะครับ ล่าสุดก็เป็นในเรื่องของตัวเลขใช่ไหมครับ เพิ่มเติมขึ้นมา เราซื้อคาดว่านักเรียนคงจะท่องตัวเลขภาษาจีนได้กันหมดแล้วนะครับ เพราะงั้นวันนี้นะครับ เราซื้อจะมาเพิ่มเติมอะไรอีก เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เด็กๆทุกคนท่องตัวเลขภาษาจีน1ถึง10 ได้กันหมดแล้วใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราซื้อก็จะเพิ่มเติมเป็นเลขหลัก10นะครับ ในภาษาจีน ถ้าอยากรู้ว่าเขียนยังไงและอ่านยังไง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นขอทบทวนตัวเลข1ถึง10 กันก่อนนะครับ อ่านไปพร้อมเราซื้อเลย 一 1 二 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 นะครับ โอเค เก่งมากๆเลยครับ ทีนี้เรามาดูตัวเลขภาษาจีนในหลัก10กันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราจะเขียนตามคำที่เราอ่านเลย ยกตัวอย่างเช่น 11 นะครับ 11 เขียนยังไงมาดูครับ เราก็จะเขียนคำว่า 10ในคำว่า 10 ภาษาจีน นี่นะครับสือและก็ตามด้วยคำว่า อีเลข1นะครับสืออีสืออีนะครับ ก็แปลว่า 11 นั่นเอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เด็กๆ ถ้างั้นเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลข 12 นะครับ เราก็เขียนตามคำอ่านเลยครับ ก็มีเลข 10 นะครับ ก็เขียนเลข 10 และตามด้วยเลข 2 ก็คือ เออใช่ไหมครับ ก็รวมกันเป็นสือเออแปลว่า 12 นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย สมมติว่าเราซื้อให้เขียนเลขที่ 15เขียนยังไงเอ่ย เขียนตามคำอ่านเลยครับ 10เอาเลข 10 มาตามด้วยคำว่า 5 นะครับ อ่านว่าสืออู่สืออู่ก็แปลว่า 15 นั่นเอง ทีนี้เลข 20 จะเขียนยังไงนะครับ เลข 20 ขึ้นต้นด้วยเลขอะไรครับ เลข 2 ใช่ไหม เราก็เอาเลข 2 มาก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ เออนั่นเอง ตามด้วยคำว่า 10 นะครับ ก็คือสือใช่ไหม ก็อ่านว่าเออสือ เออสือนะครับ แปลว่า 20 นั่นเอง อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเลข 23 เขียนยังไงนะครับ 23 นะครับ เราก็เขียนตามคำอ่านเลยครับ เริ่มจากคำว่ายี่ก่อนก็คือเลข 2 ใช่ไหมครับ ตามด้วยคำว่า 10 ก็คือสือ และตามด้วยคำว่า 3 ก็คือซันนะครับ อ่านว่าเออสือซาน 23 นั่นเอง ทีนี้เราซื้อมีเกมมาให้เล่นทดสอบความเข้าใจเรื่องตัวเลขหลักสิบนะครับ เราซื้อมีตัวเลขภาษาจีนมาให้นักเรียนอ่านนะครับ นักเรียนลองทายสิครับว่ามันคือเลขอะไร คำตอบที่ถูกก็คือ เลข46 46 นั่นเองนะครับ เก่งมากครับ ทายกันต่อนะครับ มาครับ นี่คือเลขอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ31นะครับ หรือ 31 นั่นเอง ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เรามาทบทวนกันใหม่ครั้งหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ谢谢大家บ๊ายบาย。